อ่าสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่รายการ Posi Reaction อีกแล้วนะครับผมโดยเพลงในวันนี้นะครับที่ผมเลือกมาก็คือเพลงปีใหม่ปีนี้ของ SARAN นะครับ featuring กับ The BESTS นะครับผมซึ่ง ต้องบอกกันว่าจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ฟังเพลงฮิปฮอปเยอะมากนะครับผมแล้วผมก็ มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือกลุ่ม Die Out นั่นเองนะครับซึ่ง SARAN และกลุ่มเพื่อนๆ Die Out เนี่ยในปีที่ผ่านมาถือว่าเป็น ปีที่ รันวงการมากจริงๆนะครับเป็นกลุ่มที่ขยันและมีผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันเสมอจริงๆนะครับผมซึ่งเพลงเนี้ยเพลงปีใหม่ปีนี้เนี่ยเขาลงมาตั้งแต่วันที่สามสิบเดือนธันวาแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้ฟังเลยยังไม่มีเวลาวันนี้ก็เลย มีเวลาว่างแล้วก็เลยอ่ะลองมาฟังดูแล้วก็ พอฟังปุ๊บก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยากฟังไปไปกับเพื่อนๆน่ะนะครับผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อเป็นเวอร์ชั่นแบบ full band นะ โอ้สลันเท่ผมยาวจัดอ่ะ ผมยาวจัดสลัน
อากาศเริ่มหนาวเห็นท้องฟ้าเข้ากับตา เมื่อไรฉันจะเจอใครสักที
โอ้ The Best
ยังคงรอคอยยังมีความปาฏิหาริย์มีอยู่จริงช่วยนำทาง พาให้ฉันได้เจอใครสักที คนที่รักฉันด้วยปีใหม่ปีนี้ขอให้เจอคนที่ดี
โอ้โห
ขอให้เจอคนที่รักฉันจริง ที่ไม่ทิ้งฉันไป เมื่อปีใหม่ปีนี้ขอให้เจอคนที่ดี ขอสักคนที่อยู่ข้างกาย จะสัญญาจะดูแล
ขอเพียงใครสักคนที่ยอมรับข้อเสียของกันและกัน
อย่าง
เอาใดที่ไม่ดีเราปรับ สักคนจะมาฟังและจำ ผมไม่เคยไปเรียกร้องขอคำแนะนำผมก็เบื่อกับผู้คนที่กำลังจะใส่กันมันก็คงจะไม่แปลกที่เป็นคนขี้ระแวงมีแต่คนที่แสดงมีแต่คนที่มันหลอกบอกกับผมว่ารักกันแล้วมันจะมีหรือยังวะคนที่จับมือกันในวันพระพากันทำบุญพากันทำวัด ถึงแม้จะจนแต่ก็ยังรัก ผมมาเป็นคนที่หัวเราะยาก ไม่อยากจะคนชวนทะเลาะมาก บางทีอยากเมาอะไรก็น็อกจัดมาอีกล็อก และเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะว่า
ปีใหม่ปีนี้ขอให้เจอคนที่ดี ขอให้เจอคนที่รักฉันจริง ที่ไม่ทิ้งฉันไป เมื่อปีใหม่ปีนี้ขอให้เจอคนที่ดี ขอสักคนที่อยู่ข้างกาย จะสัญ ญาจะดูแลอย่าง
กดเบอร์โทรศัพท์และยิงไป ยังคงโทรหาคนไม่จริงใจ ปากพร่ำเพ้อสุมรินวายก็เพราะคุณน่ะที่เป็น inspire ในการใช้ชีวิตของผม ไม่ใช่แค่หนสองหน คุณพลิ้วไหวยิ่งกว่าคนของหง แม่งคนจะหลงของหลง คุณเหมือนขนมของผม ที่มันละมุนลิ้น ผมไม่ได้แย่อย่างที่คุณ คิดผมแค่อยากจะดูแลใครสักคน อยากจะเป็นคนทำให้คุณ ยิ้มแค่นั้นไม่ได้อยากแสดง แต่ตาที่มองของผมอาจจะแดง ว่าจากใจไม่ใช่จากคะแนน ความรักทำให้หวาดระแวง ผมเลยต้องตัดแปลง
ปีใหม่ปีนี้
จี
ขอให้เจอคนที่ดี
โอ้โห
ขอให้เจอคนที่รักฉันจริง
โอ้โห
ที่ไม่ทิ้งฉันไป ปีใหม่ปีนี้ขอให้เจอคนที่ดี ขอสักคนที่อยู่ข้างกาย จะสัญญาจะดูแลอย่าง
ปีใหม่ปีนี้ขอให้เธอเจอแต่เรื่องดีๆ ขอให้ร่างกายของเธอแข็งแรงและขอให้มีแต่เพื่อนดีๆ ขอให้โลกโคจรให้ผมนั้นได้กลับกลายเป็นเรื่องดีๆ
โห
ในชีวิตของตัวเธอสักครั้งให้เธอไม่ได้เจอเรื่องซีๆหรือว่าเรื่องอะไรที่เธอต้องคิดมาก
ขนขนลุก
ปีใหม่ปีนี้ขอแค่ให้ฉันได้เดินชิดข้าง ขอให้มันได้เกิดขึ้นจริง ๆ ที่ฉันได้เคยนิมิตภาพว่าเราจะสร้างครอบครัวด้วยกันมีเพื่อนสนิทและมิตรญาติในงานวิวาห์ที่คิดสร้าง
โอ้โหขนลุกไม่หาย โอ้เพลงดีมาก
จะสัญญาจะดูแลอย่าง
อืม โอ้ยดีจังเลย โอ้โห ครับก็ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ ปีใหม่ปีนี้ครับ SARAN featuring กับ The BESTS นะครับผมซึ่ง ผมไม่แน่ใจแบบว่าเพลงนี้เขาได้มีเป็น audio มาก่อนหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ฟังผมไม่เคยฟังนะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสฟังเพลงนี้ครั้งแรกก็เป็นเวอร์ชันนี้นะครับซึ่ง โหมันดีมันดีมากเลยอ่ะมันเป็น เพลงที่แบบ มีความแบบอวยพรแต่แบบผมพูดไม่ออกไม่รู้ดิผมผมชอบเพลงแบบนี้แล้วมันค่อนข้างที่จะอินครับเหตุการณ์มัน relate กับชีวิตจริงด้วยครับมันจึงแบบ touching ใจพอสมควรนะครับและอย่างเมื่อกี้ก็คือที่บอกขนลุกมาท่อนสลันสลันแรปดีมาก ทั้ง flow ทั้ง lyric เขา the best อยู่แล้วจริงๆสลันเก่งมากนะครับผมยิ่งท่อนสุดท้ายที่ผมขนลุกเมื่อกี้คือแบบ อะไรมันท่อนสุดท้ายที่บอกว่างานวิวาห์ที่คิดสร้างอะไรแบบนี้คือแบบโอ้ตายแล้ว The Best คือเสียงนี่คือ The Best สมชื่อจริงๆอย่างที่บอกนะครับคือ Saran กับ The Best แล้วก็ Die Out นี่คือแบบ ผมให้เป็น Hip Hop แก๊ง of the Year ประจำใจผมในช่วงปีที่ผ่านมาเลยครับผมแล้วผมคิดว่าปีนี้ Die Out คงจะยังยังรันวงการไปอีกได้ไกลแน่นอนนะครับผมก็โอเคเพื่อนๆนะครับผมแล้วยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆเนี่ยได้ฟังเพลงนี้กันแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับมีใครจะตื่นเต้นแบบขนลุกเหมือนผมไหมนะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมแล้วก็ เพลงหน้านะครับจะเป็นเพลงอะไรของใครนะครับผมฝากรอติดตามกันด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพลงปีใหม่ปีนี้นะครับเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ เพราะมาก